ขาหมูนะไม่ได้กินกี่โมง
หยัง ก็เดียวก็เปื่อยแล้วก็ต้นเอาจ้อนใส่ไปแล้วเอาบักขนัดใส่ไปแล้วก็เดียวมันก็เปื่อยแล้วครับ
ฮะ โอ้ยสับปะรดกับว่าสับปะรดกับว่าบักขนุนขนาดเนี่ย
ก็บักขนัดก็ใส่บักขนัดไปละใส่จ้อนไปละ
เนี่ย
ตั้งนั่นละเตาถ่านก็เดียวก็รู้
ก็ปี้ก็ฮู้อยู่ว่ามันเปื่อยยากแล้วปี้มาต้มเจ้าเจ้า ฮะ
ก็ต้มเช้าๆอย่างก็มันเสร็จธุระค่ำมันก็เลยต้องมาต้มค่ำต้นถ้ามีเวลาก็จะต้มตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงนี่ก้าอันน่ะ
แต่กะแล้วนี่มาข้ามไปไหนมามันมีเวลาแล้วไปไหนมา
แล้วมันมีเวลา วันนี้ไปฮับโอเดส
อืม
ขอมันไปส่งไปแจ็คเจียงดาวร้านแจ็คเจียงดาวอย่างกะ
โอ้สดเป็นยังดาวพุ่น
มาได้ไปเจียงดาวร้านแจ็คเจียงดาวนั้นเป็นอยู่กาดทิพเนตรเจียงใหม่นี่หรอ
เนี่ยก็ว่า
ไปอย่างเจียงดาว
ตื่นเช้ามาแชทหาว่าวันนี้เข้าร้านก่อนเนาะ
ก็ถึงบอกแล้วหรอมีธุระอย่างกะ
แล้วก็บอกว่าไปไหน
ก็ไปร้านแจ็คเจียงดาวมาบอกประเดี๋ยวนี้แล้วหรอ
แล้วไปเนี่ย
ก่อนร้านแจ็คเจียงดาวเพื่อไปศูนย์เจ้าพระเครื่องรับนี่เราซื้อขายแลกเปลี่ยนนะกะเขาก็ไปก็ไปเรื่องพระเครื่องก็ไปร้านแจ็คเจียงดาวอย่าง
อืม
สงสัยอย่างนะมอ
แล้วร้านอยู่ไหนไปจะอยู่เจียงดาวอยู่ไหนก็สามเณร
อยู่ทิพทิพเนตรทิพเนตรเชียงใหม่กาดทิพเนตรนะกะ
ทิพเนตร
ไปก็อืมไปไปถึงก็ไปพิษกับอีโอเดตเดี๋ยวไปฟังเรื่องสตางค์เถอะ
ได้มานักก่อ
ไปพิษกับอีโอเดตเลยเล่าให้ฟังปอปี้ไปแจ็คเจียงดาวมาอย่างนี้อุ้ยกับเปิ้นว่าแจ็คเจียงดาวอยู่กาดทิพเนตรอีโอเดตเอาเสียงพอแห้งไปก็เลยพอไอ้แจ็คเจียงดาวมาโอเดตมันเจ้นจะลดเสียงลงและขี้ค้านไปกับมันเถียงกำบะตกฟาก
อืม แล้วแล้วไปพิษกันเนี่ยเหรอ
ก็มันเป็นคนอย่างนั้นเรามันชอบเถียงเถียงกำบะตกฟากอีโอเดตน่ะอุ้ยเบื่อปะเนี่ยตัวมันอะไปกับไปพิษกันอายเปิ้นต้น ก็ได้มานักอยู่ยะกะ เงินทองมันต้องใช้เราต้น
แล้วพี่เอาตังค์มาอย่างเหรอ
ก็แม่นี่อย่างก็แก้นั้นแก้นี้แก้สปะเราต้นมาได้ใจตังต้นจะไปงูได้ไง อุ้ยก็มันก็สองสามหมื่นก็ไอ้แจ็คเอาฮืออยากก็
นะ เสือเท่า
ก็เสือเท่าเหมาะเมาเมา
ช่วง ช่วงหลังนี่นะ
นี่อย่าง
ใจตังเปลืองขนาดเด้อ
มาเปลืองเปลืองไอ้อย่างต้นบ้าไปแล้วก็ธรรมดา
อ๋อ ตั้งแต่หลังต้นพอหลังปีใหม่มาเนี่ยครัวต้นปีกับบะหล่ำซื้อแล้วเหรอไปกินข้าวนอกบ้านเขากับบะหล่ำไปสมมติปีเนี้ยกินที่บ้านตลอด
อืม อืม อ่าแล้วนี่อย่าง
แล้วเอาตังไปอย่างล้ำเหลือ
ป้าปายไปได้ไปฮื้อผายต้นผ้าไปเลยคิดแต่อย่าง
อ่า เอาไปให้ไอ้น้องฮั่นน้องนี่มาก้า
เฮ้ย มามีมามีน้องอย่างสักอย่าง
หืม อื ม
เฮ้ย เปลี่ยนน้ำหอม
ไอ้อย่างน้ำหอมน้ำหอมกินเกาปีไปกุ้นกินอื่นมากะ
เปลี่ยนน้ำหอมแน่เลยคือคิดกินอื่นอย่าง
อู้มาดีๆอ๋อนี่ใจกินเกานะไปดมกลิ่นอื่นมาไหมหรอ
ไปดมผายต้นไผ่จะมาฮื้อดมนี่บ้าไปเลย
แสดงว่าไปกุ้นกลิ่นอื่นมากินนี่ใจตลอดจริง
ได้
ใจกินเดียวเนี่ย
ไผ่มาดมไผ่มือดมหนึ่งเท่าสองมางามสามบะมีเงินไผ่จะมาฮื้อดมนี่
นะ
หืม
แล้วโอเอ็มได้เหรอปุ๊ออกปุ๊ออกอย่าง
มามีมันฮ้อนละต้น
ฮะ
เนี่ยกินมันก็ฮ้อนกะมามีไม่ได้ไปฮื้อไปสักคนนะ
บะหมี่กับบะหมี่กับปอยอย่างแต่บะหมี่ต้องเสียงสูง
ก็มาได้ไปฮื้อผา อีไปมีอย่างก็จะการนั้นการนี้สปะมันใช่อย่างโอเดตเหรอโอเดตเพิ่นมีเหรอเพิ่นก็แม่งก็แต่มันก็บอกแปลกอีเถอะกระเทยเท่าเอาสตางค์ให้บ่าวน้อยมันบ่มีกระเทยบ่าวน้อยที่ไหนเอากระตังมาฮื้อสตางค์มาฮื้อกระเทยเท่าไปบ้าไปเลย
มันต้องไปเปลี่ยนเรื่องไปหาวิธีตัวปี้นะอ่ะ
มาได้จ่ายก็มีสปะกับต้นกับว่าพี่บอกหูเหรอถ้าต้นบอกว่าเออต้นพี่จะไปไหนอีกอะเขาก็จะได้บอกอะ
ก็ถ้าปี้ไปก็บอกต้นกับปี้จะเป็นเราจะให้ตังที่ต้นก็พอมีอยู่
ถ้าพี่จำเป็นสตางค์สตางค์จริงๆมันไม่ได้จำเป็นมากมันจำเป็นน้อยเดียวอันน่ะบัจใจทั้งหวยอีก
อันที่ว่าจำเป็นเพราะอย่างกล้าเทอม
ไปกล้าเทอมใหม่แฮมอมันจะได้เลี้ยงมันจะว่าไปแล้วต้นมาเอามาเอา
นะ กล้างวดรถกะ
มาเอาที่จะพิษกันโบ้เรื่องนี้เอามี
รีดนักเนอะน้องโบตรงวันนี้รีดนักเลย
เออ ลิดอันอย่างรู้มันมาไปการเนี่ยมาว่าไปเลยดิเด้อไป
แพ้กะ
ไปการก็ไปการแล้วก็ต้นมันไม่ได้ไปหาไปสักคนนะแล้วตัวนี้อย่างอ่ะไอ้จีแตะไปเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมมาเนี่ยมาเดียวเนี่ยไปกินน้ำหอมอยู่อ่ะ
กินเก่านะหูดังปีเพี้ยนปีต้องไปดมกลิ่นอื่นมา
ไปดมไอ้อย่าง
แล้วกลิ่นนี่มันเลยบอกคุ้นมันไปคุ้นกลิ่นอื่นนะกะ
ลิดตื้อประเดี๋ยวนี้เนาะอืมให้มานักเนาะ
อย่าง อย่าง
สาวสาวยังเต็มบ้านเนาะประเดี๋ยวนี้เนาะมันต้องมาไข้หัวเลยมันต้องมายิ้มเลย
ก็ไปอยู่เฝ้าร้านหรอไปมามาไหนก็ไปอยู่ร้าน
ก็มีธุระก็ยังบอกนัดไอ้แจ็คเจียงดาวร้านแจ็คเจียงดาวนี่กะก็เลยรีบไปเรื่องศูนย์พระเครื่องอีบดามีหยัง
อ๋อแปลว่าสันพระเนตรนี่มันแดงไม่ใช่เชียงดาวเนาะ
ทิพเนตร
เออที่พระเนตรเนี่ย
แจ็คเจียงดาวอยู่ที่พเนตรต้นมาต้นพเนตรก็ไปจอยโอเดสเราถามได้เหรอมันจะไปคนเดียวเราต้นไปว่าไปเลย
เออ ก็จะไปไปฮ้อนจะไปตื่นเต้นฮ้อนตัวอย่างนั้นต้นกับจี้ว่าอย่างรู้
ไป เสียงกันดี เออไปกี่ข้าวขาหมูให้นุ่มละเดี๋ยวสักกำเนอะ.